ผมสั่งไข่เชื้อ มาให้แม่ไก่เพาะนะครับ ไข่เชื้อพันธุ์ไฮบริดกับ โรสแดงพันธุ์ไทยแท้ครับ ผมจะเอามาให้แม่ไก่ฟักให้ครับ พอดีผมมีไก่อยู่หนึ่งตัวครับ มันกำลัง ออกไข่แล้วกำลังฟักครับ เหมือนเขาจะเขียนเขียนมาด้วยนะครับเนี่ยเหมือนเขาจะเขียนมาด้วย อันนี้น่าน่าจะเป็นรถมั้งครับ น่าจะเป็นรถแดง ผมสั่งมาสิบฟองนะครับ ฟองละสิบห้าบาท หลังจากที่ผมได้ แกะไข่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไข่เนี่ย ไปฝากแม่ไก่บ้านฟัก เอาไป เอาไข่ไปฝากแม่ไก่ฟักกันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูไข่ของผมนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมได้สั่งมาจากเพจเพจหนึ่งนะครับ ผมได้สั่งมา เป็นไข่ ไก่ไข่นะครับ มีอยู่ สองสายพันธุ์นะครับ พันธุ์ไฮบริดกับ โรสแดงไทยแท้นะครับ ผมได้สั่งมาสิบฟองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไฮบริดมั้งครับ สีแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นโรสครับ ผมได้สั่งมาสิบฟอง ผมจะเอาไข่ของผมเนี่ยนะครับ ไปฝากแม่ไก่บ้านฟักนะครับ พอดีผมมีไก่อยู่สองตัวนะครับ ตัวผู้ตวงตัวเมียตวง แล้วพอดีไข่มันไก่มันกำลังฟักนะครับ ผมก็เลยจะเอาไข่น่ะไปฝากเขาให้เขาฟักให้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขอฝากไก่ฟักหน่อยนะแม่ไก่นะ ขอขอฝากขอฝากฟักให้ทีนึงนะ ท่านผู้ชมครับดูครับ เขาสวยอยู่นะครับ ขอฝากไข่หน่อยนะ สิบฟอง อย่าร้องอย่าร้องแมว เอาไป ฟักให้ทีนึง เออ ฟักให้หน่อย เออ ฟักให้ทีนึงอ่ะอันนี้อีกอันนะ อ่ะเคลียร์เข้าไป เคลียร์เข้าไปอ่ะ ฟักให้หน่อย เออฟัก ไว้ตรงกลางนะ ฟัก ฟักให้ทีนึง เออเคลียร์เข้าไป ฟักให้หน่อยนะฟักให้หน่อย ฟักให้หน่อย เคลียร์เข้าไปเลย เยอะไปป่ะ เออขยับมาตรงนี้หน่อย เออเออขยับมา เออเคลียร์งั้นแหละ